ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้นะครับ ขออนุญาตพาทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมนะครับ แปลงนาผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ข้าวพันธุ์นี้นะครับเป็นข้าวญี่ปุ่นนะครับ ซึ่ง ปลูกในพื้นที่นะครับ ตำบลอรพิมอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาครับ ตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงนะครับ ของการ ออกรวงนะครับผม นะครับซึ่ง เป็นข้าวญี่ปุ่นซึ่ง ออกรวงแล้วก็ออกดอกช่วงกระทบฝนนะครับก็จะมีบางจุดนะครับก็จะมีบางรวงที่ ยังมีการออกดอกอยู่เลยนะครับ บางจุดก็ได้รับความเสียหายนะครับจากฝนตกหนักนะครับ ก็ พอใช้ได้นะครับสำหรับข้าวญี่ปุ่นนะครับสำหรับฤดูกาลนี้นะครับ